สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองอะไรสนุกๆกันนะครับพอดีเกิดไอเดียขึ้นมาว่าเฮ้ยเราสามารถดึง comment ของ YouTube นะครับมา Analyze ใน Google ได้ไหมนะครับ ซึ่งพอลองทำแล้วก็ปรากฏว่าใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ผมลองดึงเนาะข้อมูลจาก comment ในคลิปที่เป็นเรื่องของวอลเลย์บอลไทยนะครับนัดสุดท้ายนะล่าสุดที่เพิ่งแข่งไปนะครับ ซึ่งก็ได้ผลการวิเคราะห์ที่ดีเลยนะครับ น่าสนใจมากเลยนะครับ วันนี้ก็เลยจะลองมาทำให้เพื่อนๆ ให้ทุกคนได้ดูนะครับวันนี้เราจะลองกับคลิปนี้นะครับ ก็คือมิวสิกวิดีโอใหม่ของ Blackpink เนาะเราจะมาลองดูกันว่า comment เป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งเนี่ย comment มันเยอะมากนะครับ เราอาจจะต้อง limit เพื่อดึง comment บางส่วนเท่านั้นนะครับ ถ้าดึงทั้งหมดนี่ไม่น่าจะผ่านนะครับอันดับแรกเลยนะครับผมก็ไป search เนาะไปปรึกษา GPT มา ซึ่งก็มีหลายวิธีแหละ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นใช้ API ของ YouTube ใน Google Cloud อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งมันก็จะดูยุ่งยากวุ่นวายนิดนึง แล้วก็มันก็อาจจะติด limit ถ้าไม่จ่ายตังค์อะไรเงี้ยนะครับ ทีนี้นะครับก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือใช้ตัวนี้นะครับ YouTube Comment Downloader ตัวนี้นะครับ มันเป็นแพ็กเกจตัวหนึ่งที่อยู่ในPython นะครับ ในสามารถ install ผ่าน pip ได้นะครับนี่ install แบบนี้นะครับ ก็ install เสร็จนะครับ เราก็ใช้คำสั่งนี้นะครับ ในการดึงเนาะดึง comment มาใช้งาน ซึ่งมันก็จะมีคำสั่งย่อยๆ พารามิเตอร์ย่อยๆ อย่างเช่น URL เมื่อกี้เราเห็นแล้วใส่ URL แบบนี้นะครับ output เป็นไฟล์อะไรเป็น JSON กับ CSV ได้นะครับ แล้วก็ source ก็อาจจะเอาแบบ new เป็น comment ล่าสุดอะไรเงี้ยนะครับ หรือเป็นช่วงเวลาอะไรก็ว่าไป แล้วก็กำหนดภาษาได้ ซึ่งถ้าเราไม่กำหนดคิดว่าคงดึงมาหมดนะครับ แล้วก็ limit นะครับ limit ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ ถ้าเอาทั้งหมดนั่นคงไม่น่าจะโหลดได้นะครับ ไม่น่าจะรอดทีนี้นะครับ ก่อนจะเริ่มเราก็จะทำการ install ก่อนนะครับ ซึ่งผมก็จะ copy คำสั่ง install นี้ไปเนาะ แล้วก็ผมจะไปที่ดาวน์โหลดนะครับ เพราะว่าผมอยากจะดึง comment มาที่ตรงนี้นะครับ ผมก็พิมพ์ cmd เข้าไปใน address bar นะครับก็จะเห็นว่ามันขึ้นมาที่ดาวน์โหลดครับ แล้วผมก็ install ก่อนเลยนะครับปึ๊บinstall เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็ไปที่คำสั่งนี้นะครับเดี๋ยวผม test คำสั่งก่อนนะครับ ผมจะให้ดูว่าของผมมัน error นะครับ คือจริงๆมันใช้คำสั่งนี้ได้เลยเนาะ ทีเนี้ยของผมเนี่ยมัน error มันหาไม่เจอนะครับ เพราะว่า ผมเนี่ย install Python หลายตัวแล้วก็งงไปหมดแล้วนะครับ แปล pip เขาก็ให้ทำดู pip ดู Python นะครับ ว่ามันอยู่ที่เดียวกันไหมอะไรเงี้ย ซึ่งผมเห็นแล้ว โอ้ ถ้าผมไปไล่ดูนี่คงใช้เวลานะครับ ผมก็เลยขอข้ามแล้วกันนะครับ เนี่ยมันจะมีลงหลายตัวหลายเวอร์ชันอะไรเงี้ย งง path อยู่นะครับ ผมก็ข้ามไปเลยแล้วกัน ผมก็ใช้คำสั่งโดยตรงจากตัวนี้นะครับ ก็จะใช้เป็น python -m นะครับ ตัว ID ของวิดีโอตัวนี้นะครับ เราไปดูที่วิดีโอที่เราต้องการนะครับ เราจะเห็นค่า v เท่ากับตรงนี้นะครับ เราก็ copy มาเนาะ มาสุดแค่เครื่องหมาย and ตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นการคั่นพารามิเตอร์นะครับ อันนี้คือ ID ของคลิป แล้วก็ ID ของคลิปมาใส่นะครับ แล้วก็ขีดขีดดูคำสั่งนิดนึงนะครับคำสั่งพารามิเตอร์ที่น่าสนใจผมขีดขีด ผมเอาเป็น output ก่อนนะครับ output เอา เอาซะละ output นะครับ เป็น dump .csv นะครับ แล้วก็เว้นวรรคขีดขีด source นะครับ เป็น new ละกันนะครับ แล้วก็ผมท้าทายเลยนะครับ ผมเคยลองที่600 คอมเมนต์นะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมเอาสักพันมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะรอดไหมนะครับผม enter เลยนะครับ เกิดอะไรขึ้น source new ผมว่าน่าจะติดที่ source นะครับเดี๋ยวผมขอดู source ก่อน คำสั่ง source อ่ะ ไม่เป็นไร ผมเอา source ออกแล้วกันครับ ลองใส่แบบนี้ปึ๊บ ไม่ได้ ไม่พ้นนะครับ source source top ไม่พ้นนะครับ ไม่เป็นไร ผมข้ามไปแล้วกันนะครับ เอาเป็น1,000นะครับ เดี๋ยวค่อยไปเรียนรู้เพิ่มนะครับ อันนี้ผมเพิ่งเจอเนาะประเด็นสำคัญมันอยู่ที่เราจะเอาไปวิเคราะห์นะครับ เราจะเห็นว่ามันสนุกมากนะครับผมเอา1,000นะครับ มันก็จะเริ่มดึงนะครับ โหลดนี่ตัวเลขคอมเมนต์ก็จะขึ้นเนาะตึ๊ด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 นะครับ ดูนะครับว่ามันจะไปถึง1,000ได้ไหมนะครับ บางคนเขาก็บอกว่าระวังโดน YouTube แบนนะอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็พยายามไม่ทำบ่อยนะครับนานๆทีรอแป๊บหนึ่งนะครับ เขาก็โหลดเรื่อยๆ น่าจะรอดนะครับ น่าจะได้นะครับ 1,100 Done นะครับ ทีนี้เราก็ไปดูนะครับ ได้มาแล้วนะครับ jump.csv นะครับ 400 กว่า K คราวนี้ผมก็ไปเปิดที่ Gemini นะครับ เปิด Gemini ขึ้นมากด Deep Research นะครับ อัปโหลดไฟล์นี้ขึ้นมาเลยนะครับ วิเคราะห์ คอมเมนต์นะครับ แค่นี้เลยนะครับ มันจะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ คือที่ผมชอบความฉลาดของเขานะครับ เพราะว่าเขาวิเคราะห์ไปจนเหมือนกับเขาก็เริ่มรู้นะครับว่าเขาสามารถบอกได้ว่าเนี่ยมันเป็นคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องอะไรประมาณไหนอะไรเงี้ยนะครับ ก็เริ่มวิ่งแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเรากลับไปดูนะครับ เดี๋ยวไปศึกษาเรื่องการใช้ซอสเนี่ยครับ ถ้าเราใช้ซอสคู่กับ limit ใช่ไหมครับ เราก็อาจจะมีการค่อยๆโหลดทีละส่วนทีละส่วนทีละส่วนใช่ไหมครับ ถ้าเราอยากได้ถึงเนี่ยให้ได้ข้อมูลที่มันเป็นจริงมากขึ้น คือเราอยากรู้ว่าตัวอย่างแค่1,100เนี่ยจาก 300,000มันอาจจะไม่ได้เป็นผลชี้วัดทั้งหมด หรืออาจจะมีความคลาดเคลื่อนใช่ไหมครับ เราอยากได้มากกว่านี้ เราก็อาจจะเป็นกำหนดด้วยซอสแล้วก็ limit คู่กันไปเงี้ยเพื่อที่จะดึงไม่ให้ซ้ำกันนะครับ แล้วก็ดึงหลายๆรอบอะไรเงี้ย ก็น่าจะช่วยได้นะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูที่ Gemini ครับ ก็ยังวิเคราะห์อยู่นะครับ วันนี้ผมพยายามจะพูดให้ดังขึ้นนะครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วนี่ก็มีหลายท่านบอกว่าเสียงเบานะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ากลัวรบกวนคนอื่นครับ คือหูฟังเนี้ยเสียงไม่เข้านะครับ ผมนั่งอยู่หลังทีวี แต่ว่าผมก็ต้องพูดเสียงดัง รออีกนิดนึงนะครับ นี่ครับเขาก็เริ่มวิเคราะห์ใช่ไหมครับ เขาก็บอกว่าเหมือนจะเป็นความคิดเห็นเกี่ยวกับวิดีโอเพลง Jump ของ Blackpink เนี่ยนะครับก็เริ่มค้นหาข้อมูลเนาะวิเคราะห์วางแผน เราก็จะมีการวางโครงสร้างนะครับ ว่าเขาจะวิเคราะห์ หรือเปรียบเทียบเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าแต่ละคอนเทนต์ที่เราเอาโยนให้เขาในการที่จะวิเคราะห์นะครับ มันก็อาจจะไม่ได้เป็นเรื่องเดียวกันไม่ได้เหมือนกันนะครับ ใช้เวลานิดนึงนะครับ กลับไปทบทวนกันก่อนเนาะอันดับแรกนะครับเราจะต้อง install นะครับ pip install ตัวนี้นะครับ แล้วก็ install ตัว YouTube Comment Downloader นะครับ แล้วก็พอ install เสร็จนะครับ เราก็ไปเปิด cmd ที่โฟลเดอร์ที่เราอยากจะดึงคอมเมนต์ไปเก็บเนาะ แล้วเราก็ใช้คำสั่งตัวนี้นะครับ ถ้ามีปัญหาเรื่อง path เหมือนผมนะครับ หรือรันแล้วมันบอกมันไม่เจอนะครับ ก็ใช้แบบเต็มแบบนี้นะครับ เราก็จะมาถึงแค่ตรงนี้เนาะ แล้วเราก็ไปเอาโค้ดที่มันอยู่หลังตัว v ของคลิปมาใส่นะครับ ใส่แล้วเราก็ป้อนคำสั่ง output ลงไปนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูในนี้อีกทีหนึ่งเนาะเพื่อความชัวร์นะครับปึ๊บผมทำให้ดูในนี้แล้วกันนะระหว่างที่รอผลนะครับ ก็สมมุติผมใส่โค้ดลงไปแล้วเนาะ ผมก็จะสามารถขีดขีด output นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อไฟล์ที่เราต้องการนะครับ เมื่อกี้ผมเป็น jump.csv เขาจะได้2นามสกุลนะครับ เท่าที่เขาบอกมาครับ เป็น JSON หรือว่า CSV นะครับ แล้วก็เราก็ใส่ limit นะครับ ถ้ามันเยอะมากจนกลัวว่ามันจะ error แล้วก็ใส่ limit ตรงนี้นะครับ 999เสร็จแล้วนะครับเราก็จะเห็นเนาะเขาก็จะอธิบายการวิเคราะห์ของเขาโน่นนี่นั่นบวกลบโน่นนี่นั่นนะครับ แต่ความน่าสนุกอันนี้มีตัวอย่างด้วยนะครับสุดยอดราชินีถึงในเพลงจำลิซ่านะครับ ก็จะมีออกมาประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราลองสร้างตัวนี้ดูนะครับ อินโฟกราฟิก นี่เขามีนะครับ วัตถุประสงค์ความคิดเห็นโน่นนี่นั่นนะครับเริ่มสร้างแล้ว ค่อนข้างเร็วนะครับ ตอนวิเคราะห์อาจจะนานนิดหนึ่งนะครับ หืม เกิดอะไรขึ้นครับ สุดยอดเลย พอทำจริงทีไรนะครับ <laughs> มาแล้วนะครับ ทำจริงทีไรเจ๊งบงทุกทีนะครับการกลับมาของ Blackpink เห็นไหมครับ เขาทำอินโฟกราฟิกออกมาสวยงาม วิเคราะห์เสียงตอบรับจากแฟนๆทั่วโลกต่อเพลงจัมป์เป็นบวก 90 วิจารณ์เป็นกลางประมาณ 10%นะครับ แล้วก็เป็นกลางวิพากษ์วิจารณ์นี่ 75 ที่เหลือนี่ 88% โอ้เยอะนะครับ นี่ก็ ระดับการกล่าวถึงสมาชิกแต่ละวงคนในวงนะครับ เจนนี่มากที่สุด ลิซ่าตามมา จีซูนะครับ โรเซ่โรเซ่ จีซูน้อยสุดนะครับ แล้วก็พลังแห่งบลิงมากกว่าแค่การฟังอะไรเนี่ย เป้าหมายการ stream 100 ล้าน <laughs> ก็เป็นไปได้นะครับ วันแรกก็ 30 กว่าล้านแล้วนะครับ กลยุทธ์ โอ้ มีกลยุทธ์ด้วยนะครับตรึงยอดวิวห้ามใช้อีโมจิ โอ้ ตามความเชื่อของแฟนๆนะครับ โอ้ มันมีวิเคราะห์อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ภารกิจระยะยาว 1 billion นะครับ ช่วงเวลาที่น่าจดจำใน MV นะครับ Vocal Queen นู่นนี่นั่นนะครับ นี่ครับ ก็จะให้เห็นว่าสนุกมากเลยนะครับ เพราะว่าเราสามารถดึงคอมเมนต์เนาะ ถ้าอยู่ในระดับหลักพันอะไรเงี้ยนะครับ ใครที่อยากจะลองดึงคอมเมนต์ความคิดเห็นต่างๆมานะครับ เอามา process หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ก็เป็นเครื่องมือที่ ใช้ได้ดีนะครับ ทั้งสองตัวนะครับ อันนี้ผมอาจจะติดตรงนี้นิดนึงนะครับ เรื่องของการซอสนะครับ ว่าทำไมมันซ้อนไม่ได้นะครับ จริงๆมันก็ดูไม่น่าจะยากขนาดนั้น นี่ก็มั่วไปเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าเจอก็ค่อยว่ากันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ